อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับ บ่าวอ๊อฟอีกเช่นเคยในกับ
ครับกับกับผู้หญิงเป็กครับกับผู้หญิงเป็กมื้อนี้
บ่าวเป็กครับผมบ่าวเป็ก อ่ะมื้อนี้นี่ครับผม เอิ้นว่าอหย่างล่ะ
ครับกะซั่วข้าวปุ้นครับซั่วข้าวปุ้น
เออซัวข้าวปุ้นครับ ทางนี้เอิ้นซัวข้าวปุ้นครับผม
ครับซั่วข้าวปุ้น
หลายเติบครับนั่นนี่ ผักครับผมมี
เขาข้าวปุ้นกิโลนึงครับมื้อนี้
สลัดครับผมหอมหอมปีหอมปี
หอม ผักชีไปเรื่อยครับผักชีไปเรื่อย คนไทยเขาเอิ้นแต่บ้านเขาเอิ้นหอมเปรย์ครับ
ผมหาแต่เลิกโรงเรียนครับผมบรรยากาศเก่าๆ ครับผม
ครับผู้ช่วยหากก็เลิก
ผู้ซอยอย่างไหนนอนตัวรักครับ วันนี้ก็นั่นนะครับบ่ต้องอีหยังมากมายครับผม
ครับ มันต้องอย่าง
ยัด
กินอย่างเดียวครับมื้อนี้
ครับผมมือมือมือ เป็นตะแซ่บพี่น้องพี่น้องเป็นตะแซ่บ
อืมแดงจึงๆครับพี่น้อง
เบาออฟจะ
ครับคำนี้ไง
เบาออฟบ่ต้องเบาอย่างไรครับผม
อืม ยอดอีหลีครับ
ยัด อืม หมกพริกเต็มมือ
พริกผงสองกิโล
หอมแป๊บหอมหอมพี่น้อง
หอมเปรี้ครับหอมเปรี้ ผักคำยังไงครับ
โอ้ออกสีเพชรแหน่เลย จะมีเอ็ดสูตรไหนวะเนี่ย ออกสีเพชรแหน่
ผู้กำกับเอ็ดให้ครับ อืม แต่บอบ
กินข้าวยังไงครับผมจังสีแซ่บคนเบิ่งจังสีแซ่บน้ำ ขออภัยครับสำหรับเสียงรบกวนแต่ละคลิป มันอยู่ไกลบ้านเขาเจ้าครับ
มันอยากมีเสียงนิดหน่อยครับมัน
บ่ต้องบอกอย่างไรครับผม บอกเลยแค่แซ่บ อืมเนาะ
ผักคำนี้ไงครับ ผักปลอดสารพิษ
มันเป็นต้นไหน
หืม
มันเป็นต้นยังไง
ปลอดสารพิษว่ะ
อืม
จัก บ่มีเพี้ยครับมันบ่มีเพี้ย อืม
ถ้ามีผักแพรวทั้งยีแซ่บ โอ้ผมพี่น้องเม็ดพริกไหม บรรยากาศกับเสียงไก่
ครับ
พี่น้องเสียงไก่
เสียงไก่กับเสียง เสียงเครื่องตัดหญ้าครับมาตัดหญ้าอยู่หน้าบ้าน อืมก็มีไง โอ้โอ้
โอ้ อันสีแอบเผ็ดแล้วพี่น้อง มันเผ็ดมันแดงดิผมรู้นะเม็ดพริกนะ
คนนั้นมันเข้ากันจักหน่อยก่อนครับ บ่เข้ากันดี มันเผ็ดครับ
ถ้าเข้ากันดีนี่มันสีบุเผ็ดมั้ย
แม่น
ผู้ใดบอก โอ้ มันจุ้ม พี่น้องมันจุ้ม
ให้แล้วครับ
อืม มันแซ่บไปดิมันแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ครับ
อยากให้กินอย่างกระบอกมาครับพี่น้อง ไม่ได้เบอร์ซูแนว โอ้ หอมแปรพันโอ้ยหอมกับหอม
โอ้เผ็ดหลายต้องได้เพิ่งน้ำครับ
กินน้ำดูให้เลยนะ
ต้องได้เพิ่งน้ำด้วยเผ็ดหลาย โอ้เผ็ดสุดยอดครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำตาแตกครับ
โอ้สีให้ครับ
ผมสั่งพริกมาไว้รถพ่วงนึง เบิดครับมื้อนี้
มันเริ่มซีอิ่ม ข้าวปุ้นมันแน่นไว มันย่อยง่าย อยากกินจุนะพี่น้องอยากกินจุรอคนเสียเงินอยากกินจุ ถ้ากินจุในที่มันแซ่บๆตัวนี้สิคุยหนักๆนะ
มื้ออื่น
ก็อยากกินจุบอกบอกมาเลยบอกเลยบอกมาคักเลย เอาให้ได้เลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นหน้าบุญหน้าบุญหน้าบุญ บุญบ้านบุญซานเป็นสั้นนะ เขาก็มีการกินจุกัน
คัน
เป็นพิธี
คำพูดกำกับมามื้ออื่นได้กินจุแท้ครับพี่น้อง
มื่น คันคลิปนี้ วิวฮอดร้อย สีล้มงัวสู่กินครับ ตัวหนึ่ง
<coughs> ราคาใดราคาหมื่น
ราคาหมื่นครับราคาหมื่น
ราคาหมื่น
แต่ตอนนี้เพชร
โอ้ตอนนี้กีดยังบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง
อิ่มไปเลยพี่น้อง
ลงอันนี้ก็อิ่มแล้วครับ
โมย
อืม
เผ็ดครับแต่ก็อยู่ได้
เผ็ดครับพี่น้อง คุณนะ
โอ้เหลือตั้งหลายพี่น้อง
คุณนะครับ เหลือตั้งไร
มันซั่วบ่ทั่วถึงครับ มึงอย่างของมึง เว้ย กี้กินนมเปรี้ยวมาแน่นท้อง
ก็กินไปครับมันเผ็ดครับพี่น้อง
มันเผ็ดครับ แต่ก็แซ่บ
เผ็ดกระแซ่บครับ
แต่มันเผ็ดโพด เอาละพี่น้อง กินมาเบิดดอกมาเนี่ยโอ้น่ะเหลือตั้งหลาย
ก็ฝาก ฝากกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
พูดนะ มันเหลือตั้งหลายนะพี่น้องอย่ากินมาเบิดดอกเนาะผักก็เหลือหลายเอาให้
ครับ กินมาเบิดครับ
มันกระเด็นทองมันเผ็ดพร้อมเนาะเออ
ครับมือก็ขอ
ก็ฝาก กดติดตามมันด้วยพี่น้องให้มันฮอดพันหนึ่งเนี่ยฮอดมันห้าร้อยให้มันเครื่องพันเออให้มันหลายๆพูดละเนาะ
ไว้ด้วยนะครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
กันฮอด กันฮอดห้าร้อยตามสัญญาครับ
เออสิล้มควายสู่กินนะผมล้มควายสู่กินครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ